หนังหมูป่าอืม เป็นหม่ำเป็นหม่ำผัดกะเพราหมูป่าคือสิแซ่บอยู่ดอกทุกคนนั่นบ่กล้องหมูป่าแล้วหั่นกันในพันกระปูหั่น
ไปเลาะทั่วในผู้บ่ได้กินมาในบ้านได้กิน
มาเด้อมากินเด้อนี่พ่อตู้แม่ตู้นี่มากินนำกันแล้วซาวกวนนี่ผู้ที่ได้ล่วงลับไปนี่ให้อยู่ดีมีแรงได้รักสมรักษา
โอ้ยมาเด้อมา เอา มากินมาอยากเด้อเอาอากวนก็ดีเบิดสุผู้สุคนเด้อ ให้อยู่ดีไม่แห้งได้
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคน มื้อนี้เป็นมื้อห่อข้าวนะทุกคนเฮาก็เตรียมเครื่องเตรียมของที่สิห่อข้าว ห่อข้าวต้มกะทินะแต่ว่ากะทิเฮาห่อแล้วเฮาห่อแต่เช้าๆพู้นส่วนแม่เลาก็ห่อข้าวต้มแต่ว่าเราออกไปห่ออยู่นานทุกคนตอนห่อนะสาวอ้อมบ่ได้ถ่ายสาวอ้อมก็สิมาถ่ายแต่ตอนอัน เฮ็ดอันเฮ็ดข้าวสากไปยายหั้นนะแล้วก็คันบักเบนนี่เนาะ คันบักเบนเอามาบูชาอัน ตัวนี้บักไม้ซื้อมาใส่ห่อส่งห่อข้าวเลยทุกคน อันนี้ของป้าเราเอาให้นี่เฮ็ดแล้วก็เอาให้ เราให้สองถุงคนละถุงกับสลิน เพิ่นเฮ็ดแล้วก็ปั่นกันกินเนาะเฮ็ดของของไผแล้วก็ปั่นกันกินซิว่าของไผสิแซ่บเดี๋ยวสิมาเบิ่งอันหมูป่าก่อนทุกคน เอื้อยเพิ่นซื้อหมูป่านะเขามาเลาะขายได้ยินว่าคนทางกะอาพู้นแหละทุกคนเพิ่นได้เพิ่นมาเลาะขาย สงสัยเพิ่นได้โตใหญ่แรงได้ยินว่าเพิ่นเฮ็ดได้สามสิบพูดพู้นนะทุกคน พูดละอันเพิ่นเอามาขายพูดละแสนแต่ว่าหลายเติบเอื้อยว่า พูดหนึ่งแสนหนึ่งน่ะสิอันใดประมาณโลหนึ่งพู้นแหละเอื้อยว่าใช่เฮ้ยหมู
นี่ มากกว่าผัดกะเพรานะ
หมูตัวนี้ อันนี้คือซี้นหมูป่านี่
แบ่งซ้ำหมดเหรอ
เอื้อยมากไว้ผัดกะเพรานี่นี่บ่ต้องพูดหนึ่งนี่
อืม
พูดหนึ่งทุกคนนี่แต่ว่าแบ่งกันได้สามบ่อนนี่ เพิ่นแบ่งไปอยู่เฮือนสอบน้ำแหน่แล้วก็เพิ่นแบ่งไว้ให้ย่าเพิ่นแหน่นี่ เฉพาะที่ซีดมาได้นี่ทุกคนนี่แสนกีบนี่ร้อยกว่าบาทเองใส่หนังมัน
กระดูกสองอัน
กระดูกสองอันอีกมีหอยกระดูกอีก
นั่งอืมพูดกัน
โอ้
นั่งก็
ผัดกะเพราหมูป่าคือสิแซ่บอยู่ดอกทุกคนมื้อแลงเอื้อยจังสิผัด หนังมันทุกคนนี่ โอ้คือสิตัวใหญ่เบิ่งหนังมันคือสิแกะเบิ่งก่อน กลายว่าพอเอา โอ้หนังมันทุกคนนี่ ใส่พูดเดียวเลยนี่ทุกคนหนังมันนี่พูหนังหมูป่าอืม ก็ใหญ่เติบพู้นแหล้วนี่เนาะนี่
เนี่ยคือ
ใหญ่เติบนี่เบิ่งคนมันนี่
มันได้เอานางให้เราปลูก
เห็นแม่ว่าย่างมากับหลานย่างมาแต่กะอากูไกลบ่ไกลจักเท่าใดกิโล จักเท่าใดหลักเป็นสิบเป็นซาวพู้นแหล้ว ย่างมาขาย เพื่อสิเลาะเพื่อสิได้ขายอ้ายเขาเขามาซื้อเอาหนึ่งนี่แม่ซื้อไว้ให้จนซี้นหมูมันเน่าทุกคน เลาะขายเลาะนำกันกับหลานว่าซั่น คนมาขายหาก็ได้ย่างมานี่เราก็ลวกน้ำร้อนบัดตอนเราสิผัด บ่ต้มบ่
ดังไพ่หมดแล้ว
บ่ต้มบ่
จบแล้วจะดังไพ่
เออหั่นแหละ
แล้ว
อ้าวต่อก็ได้เอาเอาเอา เอาต่อก็ได้
ต้มออก
ส่วนตัวนี้กะทิเดี๋ยวนี้ทุกคนบ่แม่นข้าวต้ม ห่อแนวนี้ห่อกะทิ <coughs> เฮาห่อบ่เป็นได้ห่อน้อยๆงามๆมีแต่แบบนี้แล้วห่อทรงเดียวกันกับข้าวต้มโลดนี่ กะย่างห่อกินเองนี่ดิตัวสิลงใส่บาตรกันนี่ ยาวๆจักหน่อยนี่ตัวนี้ของสะอมห่อตัวยาวๆนี่ ของเอื้อยก็สิใหญ่ๆของเฮาก็มีอันใหญ่อยู่ ห่ออันงามๆเนี่ยซ้ำนี้กันมีแต่ตัวสิเอาลงใส่บาตรนี่ทุกคนนี่ กลมๆนี่ตัวนี้ตัวเอื้อยแบ่งให้ทุกคนนี่ เอื้อยกับอ้ายแบ่งนี่เทสิเฮ็ดตัวนี้สิปิ้งตัวนี้ นี่ ตัวนี้ตัวเอื้อยเอาให้นี่ดิเอื้อยก็ซื้ออันนี้พูหลายแฮงนะทุกคนแต่ถ้าอยู่บ้านสะออมค้านี่เฉพาะตอนเดียวนี่ก็แสนหนึ่งแล้วมีแต่ตอนนี้มีทั้งกระดูกมีทั้งหนัง มีหอดผม
ของแท้
โอ้เบิ่งสีมันทุกคนนี่
ไปละโทษมาเรื่อย
นี่เป็นหม่ำเป็นหม่ำ เดี๋ยวเราสิเอือบปีกมักนัวๆเนี่ยตัวนี้
ว่าว่าจะได้ละเมื่อละบ่
แลก่อนนี่ เสียดายแต่กินมันอยากเน่าๆจักหน่อยนี่แหละ เอ้าแต่ก็พอกินอยู่ดอกมันเป็นของแซ่บของอร่อย
โอ้ยเพื่อย่างเนาะ
หมูป่า เพื่อสิย่างมาเหาะดูสิ
เขาได้เพื่อมาแต่พูดแต่พาเฮ้ย
แม่นนั่นแหละพอยันได้แต่มื้อคืนนี่พู
เออแต่มันคืนละคืน
โอ้ยกับไผสิได้กับมือเศร้าลูกเอ้ย
<laughs>
กันบ่ตั้งแต่คืน
เนาะ เฮ็ดบางๆมันจั่งสุกไว
ได้แล้วได้แล้ว พออีจอดคุดมึงเศร้าเลย ตบมาแต่หน้าผม
ว่าสิอันเฮ็ดส้มคือสิบ่เป็นตากินมันเน่า กินมันอยากเน่าๆเราก็เลยปิ้งเอาดีกว่า
ตบเฮ็ดศพกูสิเฮ็ด
บ่บ่เป็นตากินดอกมันโอแหมขนาดพี่อ้ายปิ้งยังอยากเน่าๆนัวนัวก็บ่อันนั้นดอกมีแต่เค็มอย่างเดียว
เฮ็ดนุ่ๆอ่ะ เฮ็ดอันนั้น ฮะ
อืมเค็มคือเจ้าสิกินได้จะได้ละเค็ม
เฮ็ดจังได
มีแต่ปิ้งนี่แหละนี่
ปิ้งลูกปิ้งเอือบแล้วก็ปิ้ง
อื้อ หือ เอือบแล้วก็แล้วคนมันคน มักไว้ ปิ้งมันมักแล้วก็ปิ้งโอ้หลายขนาดซี้นหมูป่า ซี้นหมูป่า เน่าเสียดายแต่มันเน่า ปิ้งสุกเลยทุกคนนี่
ภาษีว่ามาแล้วก็ห่อ
ซี้นหมู
แล้วแต่เจ้าดอกบ่ว่า
นี่ ยังอยู่ยังน้อยหนึ่งตัวนั้นแม่สิเอาใส่ห่อข้าวตัวนี้กินเองเฮา ล้างข้าวกกหนึ่งทุกคนบัดนี้นี่ ข้างล่างเลยสองไอ้น้ำหนึ่งอันนี้เป็นน้ำที่สอง ล้างจากสามน้ำมาเลย หนึ่งพอได้ใส่ห่อข้าวใส่ให้มันครบทุกอย่าง สามน้ำก็น่าสิพอแล้วเนาะแม่ แม่ปั่นใส่หัวเด้อหนึ่ง สะออกคันบ่สะออกมันสิบ่สุกแม่ว่า
มันสุกแล้วมันติดแฮะ
ปั่นให้มันสะเด็ดน้ำ บ่สุกแล้วมันสิเมาบัดนี้ เอาเริ่มห่อบัดนี้ทุกคนแม่เราสิห่อเลยนี่ แม่สิเตรียมไว้
ว้ายยายใส่เทื่อละอันเลย
ต้นมะเมียง
เมียงนี่จำเลยเอาเลยนี่
เหลือหลายอยู่บอกไปก็มึง
ยายใส่
แซ่บขนาด
นี่มันก็พะยามัน ใส่ข้าวโกกค่ะ
ต้นสิยา
ก็นี่ในหัว
อีหยังแหละขาวๆจังสิ
เขา
เออสมขาว
เอาเอาเอาชาไปตองมาใส่อันอันนั้น
โอ้ยบ่นะกูบ่ได้เอาหลายปานนั้นดอกกูสิเอาไปใส่แต่ อันนี้พะเว
ใส่อันนั้นพออันนั้นซื่อๆบ่
สุดเจ้า
เออของก็ใส่แล้วแล้วก็จะออกค่ะ
อืม
ยายใส่บัดนี้บักใหม่บักแม่เอาจะเอามาใส่แล้วบ่บักใหม่ที่มันเป็นแพ็คนี่
นี่เด้ถ้าเด็นี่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  นี่สิปาดใส่โลตัวนี้ นี่ มาเครื่องเกาย่างตัวนี้
อืมบักใหม่เก่าอย่างตัวนี้เรือนเก่าก็เอาเก่าอย่าง
อืม อืม ใกล้เก่าติ
สิบปลาย ยายก่อนโลดยายตอนนั้นก่อนจะจังใส่น้ำลังก็ได้
ยายตัวนั้นบัดนี้ก็ปาดใส่ตัวนี้ เอาใส่พระวิน้ำ ยายใส่ลูกอันละอันละอัน
ยายใส่มัน
เออใช่มันครบนี่แหละเจละแนว
ยายใส่บัดนี้ ฮะ สิพัดล่ะบ่ เออเออ มะม่วงครบแล้ว
มักแป้งเลยล่ะ
บักแตงบักแตงบักบักบัวบัวเขาใส่ครบแล้วบักม่วงเหลือแต่อย่างอื่นเออ
มากล้วย
เออ เดี๋ยวข้อยสิเบิ่งผู้นั้นผัดสิออมสิไปถ่ายอันเอื้อยผัดกะเพรานะทุกคนบัดนี้ให้แม่แล้วยายทาเอื้อยสิซอยปลาหมึกตำกินทุกคนตัวนี้ ซื้อกับโซลินโซลินเพิ่นกำลังมาแต่ไทย เพิ่นมาใส่บุญห่อข้าวนี่นะมาห่อข้าว ปลาหมึกโลหนึ่ง อิหยังวะ
มองแขวมันหั่นนี่ มองปากมัน
ทางนั้นทางนั้นลงวัดซ้ำเนาะ
อืม จักหน่อยก่อนเขาแล้วก่อน
หลายเติบ ลวกตำ เอื้อยลวกเลยทุกคนขูดหนังหมูก่อน ขูดหนังหมูปลา โอ้ฮ้อนแท้ มันสิออกบ่เลยถอกน้ำใส่ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
หุงอยู่บ่ล่ะ
เอาแล้วลงหุงข้าวเกาะแล้วก็ เอาแล้วเฮ้ยบ่ออก
ดึงดึงเฮ้ยถอนโหลดถอนออกปุดปวดปุดปัดเห็นบ่ดึง
ถอนบ่โอ้ต้องดึงออกทุกคนขูดบ่ออกเออต้องดึงมันจังออกเนาะ แต่ว่ามันสิบ่ขาวเด้อ
กะยามันนะเขาสิกินแหละ
หนังมัน
อือหือได้หมอนลงบ่พ้องกันดอก
เอื้อยลวกสุดโพดทุกคนนี่มันบ่อันนั้นซ้ำนี่ มันแข็งโพดมันบ่ออกสิได้เผาแล้วนี่เพิ่นลวกที่มันหดนี่จะมันกรอบนี่กรอบลงนี่ มันสุกโพด
เอ้า
ตัวนี้ปลาหมึกลวกแล้วแล้วก็ผักบุ้ง นี่ เผาไฟบัดนี้ ว่าแต่อยากกินแบบแซ่บๆอยากกินดำคือเก่า สิลวกต้มแล้วก็สิผัดใส่กะเพราอะไรทุกคนผัดหนังมันกับเนื้อมันใส่กัน
จะ
เอ้ยเผาแล้วแล้ว
จะเอาหนังมาเอาแต่หนังมันมาขายให้ข่อย
สิซอยบัดนี้อันใหญ่ไปไหนหน่อยไปไหนช่วงนี้บ่
เออหน่อยกว่าหายหน่อยหนึง
หน่อยกว่าใหญ่บ่
มันบ่ใหญ่ มันสิใหญ่ได้บ่ใหญ่ได้เบิ่งหั่น
ไง
อืม
ไปบ่
อยากเนาะ มันคือมาอ่อนเอาเปาะอยู่
อ๋อหนังหมูป่ามันสิหยาบ
บ่ดอก
จะได้จะมีดหมูนี่แล้ว
บ่พ้นจักเทื่อ
พันหาพันหนึ่งบ่เคยพ้นจะเถื่อ
มันมาเอียดทด
ปุดปุด ใครใช้กันก็สีเลย
สิมาดอกคือกระเฟืออีเนาะ
หึ
ได้สิมันมีอันเดียว ออกโทรศัพท์จะมาเอาคือกระเทอะ แต่มันมีอันเดียว
จะได้แต่มีดบ่อยากเขานี่ซอยหนังหมูป่าก็บ่อยากเขานี่
มันทันกับมืออื่นพุ่นแหละลงใส่บาตรก็คือลงเลย
ท่านจะไปใช้เปิดประกาศจนเขา
ปิดมากวดมันยิดมันจะพืชตะพื้น
จักละ
มันก็ฉากดีคิดเนี่ย
ผัดเลยตัวนี้เอ้ยผัดนะ ผัดกะเพราหมู เน่าเน่าบ่
ใส่ปลาแดกกันเลย
อันนี้ปลาอยู่กับ
ไปย่างกินเลย
เอาเลยแฟน
ไม่ที่มาสตอนนะ
โอ้ปลาอยู่นั่นปะ คนละปลาละ
ปลานิ้นเออคั่วปลานิ้นตัวสีหนึ่ง เบิ่ง ซีบก่อน อู้ กินจนออกทางดังเลยตำเลยเทเทเท โอ้ ตำใส่กระซาบเลย ตำกระเมิกแล้วก็เอาข้าวปุ้นยิบมันนี่ข้าวปุ้นใส่ทางขาง
คล้ายๆเกลือหมู
ประมาณนั้นแหละ โอ้เสียงหูดโคก
คิดเสียงนะ
โครน มันนี่อาหารเกิดมันนี่แกอีหยังเนี่ยอีนุ่งตุงนัง คือบ่มีน้ำเนาะ
ที่บ่
มันบ่มีน้ำตามใส่เนาะ ตัวนี้นังหมูนี่สวยแล้วเลยนะ เอาไว้พัดต่างหากบ่ใส่กันดอกมันสิเสียของ
ปลาเล่ปลาหน้า
มันตัวนั้นมันเน่าแห้งอยู่มันขืนตัวนี้เอาไว้พัดกะเพราต่างหากมือใหม่ เอ็งก็บ่ใส่มันหน่อยเนาะ
เฮ้ยชิมผักก่อน
ใส่แนวผาเขา
ชิมผักก่อนบ่มีหยังมาแต่โตกับหัวใจ
ใครรกยังบ่รู้หัวใจ โอ้ยแม่เราเย็บที่แล้วแล้ว
จะใส่ไปเอา
แม่เป็นเมียงบ่
ยามแรง
เดี๋ยวไปเลยไปกินข้าวกัน โอ้พอดีหนาโตหนึ่งเลยนี่ ตำ
เปิดไพ่ไว้แน่กล้องไว้ล้างตู้เย็น
กะเพราหมูป่า
ไป จะน่ากินแล้วบ่อยากลูก
ว่าหมูป่านี่
กะเพราหมูป่า
เศร้าพันห้าสิบ
โอ้พูดพูดละแสนแสนอ่ากินกินตักเขาลงมือใหญ่กัน
ถามว่าน้ำกันนั่งน้ำกันอย่างถามว่าผู้ใดบ่
นั่นบอกล้องหมูป่าเลยหันกันในพันกระปูหัน
ไปเลาะตัวในผู้บ่ได้กินมาในบ้านได้กิน
พวกเยื่อนได้กินหมูป่า
คนอยู่บ้านได้กินอาหารดีกว่าอัน
เจ้าบ่สิตา
นี่
บ่ด
เบิ้งซีมก่อนทุกคนนี่
กินข้าวเจ้าบ่เป็น
นี่ข้าวเหนียว
เขาเดียวว่าเขาเดียวอยู่เฮือนติ๊บหนึ่งตัวจำอันน่ะ
ก็บ่อยาก
ซิมซิมซิม มามาพี่น้องมา โอ้ตัวนี้ก็กินกระปุนพู เสียบบ่ล่ะ สบายดีเลยบ่สบายดีเกาะเลยบ่
ยังบ่ทันสบายดีค่ะ
โอ้ยัง ลงมือมามาทุกคนมา
อยู่นะ
อยู่นะ
กินกะเพราหมูป่า
หาแนวกินยังบ่มียำแต่เจียว
รัดนะบ้าง
มันเลยหัว อืมเอาบ่
ขนาดบ่เมาจะมีเหตุเหี้ย
เอาบ่
มันตักหา
กินหลายคนมื้อนี้แซ่บอาหารก็แซ่บ
แซ่บอยู่ได้เฮ้ยหมูป่า
แซ่บอยู่มันคืนๆหน่อยหนึ่งเนาะ
มันออกเป็นคืน มาที่ต้นแล้วก็ตุ้มโพกก็ผัวด้วย
บัดยามบัดยามที่ต้น
ขนาดบ่ได้กินของคืนยังแห้งเลย
ในว่านั่นมันเนี่ย
เขาใส่น้ำแบบ เขาไม่น้ำใส่น้ำหมูบักหลายๆมันไม่แพง
ใช่ใช่ดี
ลูกจะมั่วเอาเอา
ได้อยู่กับอาหัวมันคือดำก่อน
ไม่อยู่หรอก
ตำตัวนี้
เปิดโทรศัพท์ให้มันเฮ้ยตัวมันหนักมันก็นอนมึง
มันหมักกู
โอ้ยังพี่เขา มันบ่อยู่บ่นี่มันเมื่อยนั่งเลยเด้
ใช่จะลุงดูกิน
โอ้ยจังบ่อยู่
เบิร์ดจะหนีของกองกินคำใหญ่
มา
อืมอยู่เขา
เขาเดียวสิเบิร์ด
ดองมันมาใส่
พอแล้ว แต่กินเพื่อนเนี่ยแซ่บกิน
นี่เอานมไปกินเอาเนาะ
อยากอาย
ง่ายปะ
เพิ่นบ่มีถ้วยห้องบ่จากเพิ่นก็เลยบ่หาร บัดเมื่อคืนนี่เพิ่นบ่ได้เป็นแนวนี้ได้
เราเข้าปากกับว่ายาก
บ่มีแนวยากเรากับปากความยากบ่มี
มาซอยก็เช่นย่องไว้
แล้ว
ซื้อซื้อน้ำก่อนมา จนมันเปื่อยเลย
อ๋อนั่นอยู่
ไว้แล้วถือตอน
ไปกินใช้ข้าวแท้ๆก็คือยังบ่ได้คืนปานใดเนาะ
ไต่ธรรมดาไอ้ไต่มาดู
บ่ล่ะ ว่าจังซั่น
เฮ้ย
ดีค่ะ
ลองเช่น เขามาหลอกคายบ่ดูไฟดู
มาไหนแล้วมีกลิ่นเนาะ
ที่พ่อจะเป็นไดไลน์ขนาด ที่พ่อจะว่าไดไลน์ขนาดเช่นนึง
เราวะ
หนักจนเอาข้าวนอก
สองผู้สามผู้
อืม
ข้าวนอกอยู่นอกข้างกับทั่วไปใส่
เอาสามผู้ต้นทางมาก เอาไว้ในละผู้หนึ่งเอาอีกผู้หนึ่ง ตาย
นอกไปซื้อข้าวมามาดู
ถ้าถือน้ำพลอยนะนะสิขา
จะบ่เคยขายบ่จะบ่เคยได้ราย กินข้าวกันแล้วนะทุกคนมีจะถาตอนตีสองเขาจะสิลงไปยายนะตีสองตอนแม่เนาะเขาลง เออประมาณตีสองตีสามเลยทุกคนจะสิลงไปยายกับแม่
ตอนนี้ก็ฮอดเวลาเวลาแล้วทุกคน ตีตีสองแล้วนะ เอ้ยตีหนึ่งที่เขาตีสองทางนี้ไปบัดนี้เราก็จะลงไปยายนะอันกับปีนี้ปีแรกที่สิออกจะลงไปยายครับบ่สบายนะแต่ละปีมีแต่แม่เอาเราก็ลองเรียนรู้เฮ็ดไปแหละทุกคนคันเราไปเฮ็ดจักเทื่อก็แฮ่งบ่รู้บ่จักนะ ไปบัดนี้ชาวบ้านเพิ่นก็เริ่มหลั่งลงแล้ว ลงไปวัดทุกคน ชาวบ้านเพิ่นก็หลั่งลงไปเบิดแล้วนี่มิดเสียงเลย บ่ได้ยินเสียงของเพิ่นเว้ากัน มาฮอดวัดแล้วทุกคน ทางเข้าวัด โอ้ชาวบ้านก็บ่ฮู้จักเพิ่นเฮ็ดจั่งใดเฮาก็สิเบิ่งเพิ่นเฮ็ดก่อนนะเฮาก็จั่งบ่เคยคือกันครั้งแรกแต่เว้ายังเว้าผิดเว้าถูกเว้าบ่ได้ก็ว่าแต่ว่าห่อข้าวสากแต่แท้มันบ่แม่นเด้ทุกคนสาวอ้อมเว้าผิดเข้าใจผิดคุปีมันแม่นห่อข้าวประดับดินทุกคนห่อข้าวสากเทื่อหน้าพู้นนี่แหละเฮาสินั่งท่าอยู่นอกนี่แหละนั่งอยู่ศาลาอยู่นอกอยู่กกขามอยู่ทุกคน
มันสิเบิดไวเทียนโอ้บ่เตรียมมาดีเนาะ
มันเป็นป่าเพราะว่าเพิ่นกินไปต้มให้บัดนี้เอาตัวนี้ให้จักบ่ได้เป็นเงินกันแท้เนาะเขาเว้าแล้ว
บ่ติด
บ่ได้เรื่องนะเทียนตอนนี้เทียนขายเนาะ
ตะกี้ไตมึงบ่เข้าใจมีปากบ่อันนั้น
มันได้เพิ่นมาเอาหยังโอ้ผู้เฒ่าเพิ่นเลาะมาเอาเงินค่าจ้างทางมาเอาห่อข้าวนะคะเด็กเพิ่นได้เลาะเก็บเฮาก็ให้ใส่ให้ให้ไปนั่นแหละแต่จิตใจ
นั่งเล่นไฟน้ำพอพ่อสาวจนหอดยายเขา เออ โอ้ขนาดนี้ได้ใส่ ในวัดสลาได้อะไรเงี้ย
เทียนนั้นก็สิมอดพอเทียน
เต็มหมดมาแถวนี้เนาะ ว่า ลงมา เอาผู้ลงมาจะเส้นเนาะโอเค
จับกระตา
เรื่องกะเพราะว่า
มาจากบ่ผู้เฒ่านี่โอ้
เบิ่งมากับคนก็นอนนำกันนะ
นอนเฮียงกันเลยเนาะ
นอนเฮียงกันเถอะค่ะเฒ่าโดก็มานำญาติน้ำมันนี่
เขาเว้าจะได้บัดนี้
เฮาเฮาสิเอิ้นไผเฮาก็เอิ้นอธิษฐานเฮาก็เอิ้นเบิดผู้ใดที่เฮาอยากเอิ้น
อ๋อ
อืม
มันก็มีมีความ
เออญาติพี่น้องผู้ที่ได้ล่วงไปปู่ย่าตายายมารับเอาเด้อ
เด้อ รับเอาเด้อนี่
เอาห่อข้าวประดับดินเด้
เพื่อ เพื่อ
อ มารับเอา
ผู้สังโฆผู้เหีย
แห่รถเมามาก็ขนเมือ
เหียผู้เหีย เหียมาสโกเหีย
เราก็เว้าบ่ค่อยเป็นปานใดเด้อทุกคน
มันบอก มันงู มาแจกมาหับเอาเด้อ
เด้อพ่อตู้แม่ตู้
ผู้ลูกหลาน มาให้
พ่ออ่อนแม่นกกาและสาว พ่อพ่ออ่อนแม่นกา และสาวกวดมารับเอาเด้
เจอ
อ
หวยมันดี
เฒ่าก้อยเฒ่ายศ
หับเอาเด้อ
ผู้ที่ได้ล่วงลับไป
กินให้
มือใหม่บ่
มือใหม่หัดทำ <laughs> บ่แม่นมือใหม่หัดขับเด้ โอ้ ชาวบ้านเพิ่นเริ่มกระจายกันไปยายเลย เอิ้นเพิ่นมากิน ญาติพี่น้องไผมัน
จะเป็นเฉย
ไปเขาปิดเด้อเฮ้ยเขาบ่ได้ไต่เขาไปไต่อยู่นะพู้น
ไม่ไปเด็ก
ให้ไปให้อยู่ถาดจะไปใส่เฮ้ย พี่ <laughs> มานำกันถ้าไปคนละทาง ทั้งบ่หนู
เออ
หอบบ่ได้แม่มา
บัดปืนแล้วใช่ใช่ไหม
เฮาเฮาเฮาป้อนออกอยู่นอกแล้วเฮาก็เอิ้น พวกอยู่นอกอยู่หน้าเฮาป้อนออก เดี๋ยวเอาหาเบิ่งผู้เฒ่าเขียวให้ก่อนเฮาจังให้นำหลัง
อืม
บ่แม่นข้อยบ่จัก บ่แม่น <laughs> เอาไปทฟ้าให้ก่อน
ลงได้ดิ
ลงบ่นี่
ลงเลยมาเด้อมาเด้ออัน
อันเดี๋ยว
ตู้พอตู้เอ้ยมาเด้อมา เอา มากินมาอยากเด้อเอาอากวนก็ดีเบิดสุผู้สุคนเด้อ ให้อยู่ดีไม่แห้งได้ ลูกหลานก็ดี อืม เออ
อืม
บอกเรา
ให้อยู่ดีมีแฮงเบิดคู่ผู้คู่คนลูกหลาน
เออให้อยู่ดีไม่แห้งเบิดสุผู้สุคนลูกหลานเอาอันหน้าเราก็บ่ได้มาเด้อให้ข่อยเอาลงมาเด้อกินเด้อนี่เด้อแล้วหนี้ ไปอันนั้น เอาไอ้ยังเขาเรียกไปเมื่อผมว่า แล้วถ้าพ่อบ่ คือจังหวัดที่ไปเมื่อ ไปไส ไปเมื่อหาอันน่ะ ฮะ
จักบ่ได้ไปดอก
ไม่ได้ไปทำบ่
ตัวนี้เอาไปใส่นี้เนาะ
เออหั่นแหละตั้งทางหั่นแหละ
มากินมาอยากเด้อเอามากินน้ำกันอยู่น้ำกันนี่เด้อเอาน้ำกันเด้อ
เออกินนำกัน
เอาเออ กินน้ำกันให้อยู่ดีมีแห้งได้ละผมรักษาลูกหลาน
มา
มาเด้อมากินเด้อนี่พ่อตู้แม่ตู้นี่มากินนำกันแล้วเช้ากวนนี่ ผู้ที่ได้ล่วงลับไปนี่ให้อยู่ดีมีแฮงได้รักสมรักษา เออ เอามาเอาไปคนเมื่อไปทางตอนไหนอีกเลย คนเมื่อหาบเมื่อ มันลายแห้งก็มาเอารถเอาเมื่อ
เอ้า ลุงโกลุงป่วย
อ้าวเด้อเออ
กินนำกันนะ
ข้าวกล้วยข้าวหยกมามากินนำกัน
รู้จักกันเอิ้นกันมากินนี้
เออรู้จักกันพี่น้องเอิ้นกันมากิน
กินบ่ได้ลง
เพิ่นเอาน้ำยาดน้ำนมบ่หนูจักหน่อย
โอ้
บ่ยาดใช่บ่
มัด อันนั้นได้ด้วยค่ะ
เด็ดไปไปให้อยู่น้อง
คนนอก พวก
ข้าวต้มตัวนี้แม่ให้เฮ็ดหยังบ่หนู
เอาให้ก็ได้บ่
ให้
เอาให้บ่
เป็นไข่เออ
รถนี่
เอาให้อันหนึงเอาให้
เอา
กินก่อน
เอากินข้าวต้มนี่เอามันก็ครบเบิดเลยนี่
เออ
ไปไปป้อนให้อยู่นอกมันเออนี่แหละออกนี่นี่แหละ
นี่นี่
เดี๋ยวบ่สิ
บ่ออกให้ผู้อยู่นอกเด้
โอ้
เออผู้อยู่นอกเขาก็ป้อนออกเจ้าเจ้า
ข่อยเอาให้เบิดแล้ว
นี่ไว้ทะลักหมดเลย
จะให้เบิดแล้วบ่ไปย้ายค่ะ
เออ เนี่ย
เออเพิ่นเอิ้นเอง
ให้พวกอยู่นอกเลย
เอิ้นออกได้เลย
เออ ปาไว้มาเฮือนสองห่อไปย้ายให้อยู่หน้าก็อยู่เฮือนแม่ว่า
เอา
เอิ้นเอาเฮ้ย
พอบุญมีหรือว่าพอยืนเอาเด้อนี่พอ
มาหับเอาเด้อนี่
ครับเอา
ฝากแม่เจ้าธรณีให้เพิ่นมาหับเอาพ่อบุญมี
เอา
เออ
เอา
พ่อบุญมีท้าวกล้วยท้าวนุชมาหับเอาเด้อคันรู้จักกันก็ชวนกันมาเอา
อย่าช่วยสะโพกอย่าช่วยคอแหม
อยู่นอกอยู่นะ
ช่วยกุเลาะ อย่าช่วยแถวผู้ใดถึงผู้ใดแจ้งแถวก็ช่วยมาหับเอาเด้อ
เพิ่นก็ให้อันเจ้าที่อยู่ภูนำนี่ทุกคน
ทาง ยังแล้วแต่พี่น้องที่รู้จักมาหับเอาโลด
ฝากแม่เจ้าธรณี
นี่เนาะ เอาเรือไว้สองอันบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้เรือสองอัน
อ๋อ เออนี่แหละเหลือสองอัน
เอา เอาเอานี่
ตั้งย้ายไว้ในรักตา
อ๋ออย่าช่วยสะโพก อย่าช่วยบวม ไม่ว่าจะได้ปะ อย่าช่วย คองก็แหมอย่าช่วย ตามคำคำแค้นเอาเลย
เออ เอิ้นให้เพิ่นมาเอาเบิดบ่อนใดที่เราเคยไป ถูกหน่วยผู้
ถูกในผู้อย่าช่วย รู้จักกันเกินกันมาต่อๆโลด
นี่แหละทุกคนฮีตของประเพณี ลาวไทยก็สิคือสิประมาณนี้แหละเนาะคือสิประมาณส่ำกันนี่แหละโอ้ขึ้นเบิดแล้วไวขนาดแม่เฒ่าเนาะ มิดสิมีเหลือแต่เจ้าผู้เดียวคันแม่นผู้ข่อยบ่อยู่นอกให้ก็ได้ เทเทอยู่ลุ่มเบิดแต่ว่านี่เทอยู่นี่เบิดแต่ว่าแม่เฒ่าเนาะหันหันทางให้กลับมา เออเทโหดนางไม้
เอา
อืม
ไปเรียบร้อย
ทำนี้เนาะ
จำนี่
มียังจะได้กินเป็นนะ
เออ
ผู้แหละผู้ที่จะได้กินบักล่าบักโดผู้แหละ
พุ่นแหละ หุงบ่ถีบเลยพุ่นน่ะ <laughs> หุงคูถาดเลย เรื่องหุงมีแต่เทียนแล้ว ไว้อีหลีเนาะ หมดเลยเหลือแต่ตะเฮาอันนี้คือเจ้าขึ้น ปุบปับปุบปับ
แล้วตัวนี้หัน
เหลือแต่เฮาสามคนเอาไปให้อยู่เฮือนตัวนี้ มาฮอดเฮือนเลย นี่เด้เอิ้นให้แม่เรา ลงเอาให้ อยู่เฮือน เอ้า ให้อยู่ไส
ไงที่เดินเด้อของเจ้าเฮือเจ้าสะ
เออ ให้เจ้าเฮือนเจ้าซาน
เพิ่นกิน เจ้าที่เจ้าทาน เออเจ้าที่เจ้าทาน ดินปกปักรักษาลูกหลานคุ้มครองให้ดีแน่ พวกหักษาเขาประดับดิน กินให้อยู่ดีแน่
ตัวนี้ก็สิห้อยไว้คอทุกคน มื้ออื่นเช้าพุ่นล่ะจั่งสิเอาไปยายอยู่นา นี่นอนอีก ประมาณบ่กี่ชั่วโมงก็ ลุกอ่านก็ได้ลุกแล้วทุกคนลุกใส่บาตรนะมันก็แจ้งเลยตอนนี้ก็สิประมาณ ตีสองครึ่งสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้ส่ำนี้จะได้ก็ขอโทษขออภัยเด้อทุกคนจะออมบ่ผิดบ่ถูกนะบ่ได้ก็เอิ้นแต่ข้าวสากที่ใจมันบ่แม่นนะทุกคนมันเป็นห่อข้าวประดับดินคือสิบ่ว่ากันเนาะทุกคน